มีมาเรื่อยๆนะครับหลอกชาวบ้านว่าจะพาไปทำงานในต่างประเทศสุดท้ายไม่ได้ไป ครั้งนี้เป็นกรณีของชาวบ้านในจังหวัดชัยภูมิกว่า สี่สิบ คนครับรอมานานกว่า หนึ่ง ปีก็ยังไม่ได้ทำงานในต่างประเทศนะครับนอกจากชาวบ้านไม่ได้ไปทำงานแล้วยังเป็นหนี้สินจากการจำนองบ้านและที่ดินนะครับเอาเงินเป็นทุนในการเดินทางไปต่างประเทศนายหน้าที่มาหลอกเนี่ยเขาการันตีเลยนะครับว่า สาม เดือนถ้ายังไม่ได้เงินแสนเดี๋ยวคืนเงินให้แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ไปจริงๆตรวจสอบเรื่องนี้กับคุณกัญญารัตน์ลิ้มอำนวยลาภครับ
หญิงคนนี้คือหนึ่งในชาวบ้านตำบลทุ่งลุยลาย อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ ที่อ้างว่าถูกชักชวนให้ไปทำงานที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เธอและสามีตัดสินใจนำที่ดินมรดกของแม่ไปค้ำประกันกับนายทุนเพื่อแลกกับเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เป็นค่าดำเนินการสำหรับการเดินทาง แต่จนถึงขณะนี้ผ่านมากว่าหนึ่งปีก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะได้ไป ขณะที่ดอกเบี้ยก็เพิ่มขึ้นทุกเดือน จนต้องยอมสูญเสียที่ดินผืนสุดท้ายของแม่
เงินทุนเราไม่พอเขาเขาบอกว่าต้องให้เราวางเงินก่อนแต่เราไปสองสองคนเนาะสามีภรรยาก็คือมันก็จะเป็นสองเท่าค่ะเขาบอกว่าต้องวางเงินมีค่าใช้จ่ายค่านู่นนี่นั่นค่ะ เราก็โอเคตามเขาละค่ะเพราะว่าทุกคนทุกคนที่ญาติญาติญาติแล้วก็คือมีคนอื่นมากมายแล้วค่ะเขาก็ไปกันเราก็เลยมั่นใจว่าโอ้ไปเยอะขนาดนี้ก็คืออาจจะไม่โดนไม่โดนโกงค่ะ
อีกหนึ่งผู้เสียหายที่กำลังเผชิญชะตากรรมไม่ต่างกัน เธอถูกชักชวนจากนายทุนเงินกู้ เสนอออกค่าใช้จ่ายให้ก่อน โดยให้ใช้บ้านเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน ทั้งเธอและลูกชาย แม้จะยังไม่ถูกทวงหนี้ แต่ก็ใช้ชีวิตด้วยความกังวล เพราะดอกเบี้ยก็เพิ่มขึ้นทุกเดือน จนเกรงว่าจะไม่สามารถไถ่ถอนบ้านได้ หากไม่มีเงินมาใช้หนี้
เห็นคนอื่นเขาไปกันจั่งซี้นะ ก็ไปกันก็อยาก อยากไปบ่ อ่า ก็ว่าอยากไป เอ่อ ข้อเสนอมาเงินเดือนก็แพง อือ ว่าไปแค่บ่โดนระยะสามเดือน อ่า
ต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ค่าดำเนินการ
จ่ายเงินหกหมื่นสี่ร้อยยี่สิบบาทค่ะ
วิธีการก็คือเหมือนเดิมที่
จ้ะ
นายทุนเป็นคนโอนให้กับนายหน้า
จ้ะ
โดยที่เราเองไม่รู้ เราไม่ได้จับเงิน
จ้ะ เขาบ่ได้จับเงินจ้ะ แต่ว่ารู้แต่ว่ายอด ยอดเท่านี้เท่านี้
เฉพาะตำบลทุ่งลุยลาย อำเภอคอนสาร มีชาวบ้านที่ถูกหลอกกว่า สี่สิบ คน พฤติกรรมของนายหน้าคนนี้ อ้างว่าเป็นผู้จัดหาแรงงานไปทำงานที่ต่างประเทศ โดยอาศัยยศของสามีที่เคยเป็นอดีตข้าราชการเกษียณ สร้างความน่าเชื่อถือ ชักชวนบุคคลที่ชาวบ้านเชื่อถือ ให้ไปชักชวนชาวบ้านต่อ โดยอ้างค่าตอบแทนที่สูง และไม่จำกัดอายุแรงงาน เสนอทางเลือกการทำงานสองรูปแบบ คือแบบระยะสั้น สาม เดือน จะต้องจ่ายค่าดำเนินการประมาณ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น บาทต่อคน แบบระยะยาวคือ สอง ปี จะต้องจ่ายค่าดำเนินการประมาณ หนึ่งแสน บาท โดยยืนยันว่าชาวบ้านจะเดินทางได้แน่นอน รวมทั้งรับประกันว่าหากไม่ได้เดินทางภายใน สาม เดือนจะคืนเงิน แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ได้เงินคืน
ปกติแล้วเขามีอาชีพเกษตรกรทำสวนยางพารานะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาพี่น้องก็ไม่ได้ไปเมืองนอกนะคะจะไปก็เป็นน้อยนิดแต่แต่ตอนนี้เหมือนถูกชักชวนนะคะ
ก็คือวิธีการเท่าที่เราได้คุยได้ประสานงานอย่างที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ คือเป็นลักษณะการชวนกันแบบไหนยังไงบ้างคะพี่ออย
เหมือนเอ่อเขาชักชวนต่อๆกันมาเนื่องจากพี่น้องอ่ะเขาจะดูบุคคลที่น่าเชื่อถือถ้าหนึ่งในนั้นมีบุคคลที่น่าเชื่อถือพี่น้องก็จะเชื่อมั่นว่าเขาจะต้องได้ ไปแล้วก็ไม่ถูกหลอกนะคะ
ตลอดระยะเวลากว่าหนึ่งปีที่ผ่านมา ความหวังของแรงงานเหล่านี้ กลับถูกเปลี่ยนเป็นหนี้สินที่ยังไม่มีทางออก ก่อนหน้านี้พวกเขาได้รวมตัวกันร้องเรียนต่อผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิให้ช่วยเหลือ และแจ้งความเอาผิดกับผู้เกี่ยวข้อง เบื้องต้นตำรวจอยู่ระหว่างการสอบปากคำผู้เสียหาย นอกจากนี้ยังพบว่ามีชาวบ้านในอีกหลายจังหวัดพื้นที่ภาคอีสาน ที่ถูกนายหน้าคนเดียวกันนี้หลอกลวง โดยส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป บางคนมีอายุมากถึง เจ็ดสิบสอง ปี แต่ก็ไม่กล้าออกมาแสดงตัว เพราะคนที่ชักชวนคือคนที่พวกเขาเคยไว้ใจ กัญญารัตน์ ลิ้มอำนวยลาภ ThaiPBS รายงาน